8 อาหารเฉพาะกิจครับฟื้นฟูร่างกายในวันที่ฉันหยุดไม่ได้ครับรู้ไหมครับว่าเวลาที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอแต่ยังต้องฝืนทำกิจกรรมและภารกิจความรับผิดชอบต่างๆในชีวิตแบบไม่มีหยุดนั้นนะครับมันพอจะมีวิธีช่วยบรรเทาได้ผ่านการกินอยู่นะครับโดยข้อมูลนี้นะครับก็เป็นข้อมูลที่ได้คำแนะนำจากแพทย์หญิงกฤษฎากรเกษรคำครับแห่ง At Life Anti-Aging Center ที่ได้มาแนะนำ8อาหารลดอาการอ่อนเพลียครับซึ่งมีดังต่อไปนี้ครับอันดับแรกคือกล้วยซึ่งเป็นแหล่งพลังงานชั้นเลิศและร่างกายซึมซับได้อย่างรวดเร็วครับการกินกล้วยในช่วงกลางวันคือหนึ่งในอาวุธลับสำหรับสู้กับความอ่อนเพลียได้เป็นอย่างดีครับลำดับต่อมาคือควินัวครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเพราะว่าธัญพืชชนิดนี้นะครับอุดมด้วยสารอาหารซึ่งมีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนมีไฟเบอร์มีโปรตีนสูงรวมถึงธาตุเหล็กแมกนีเซียมวิตามิน B การทานควินัวในมื้ออาหารนะครับจึงสามารถช่วยปลดปล่อยพลังงานได้อย่างต่อเนื่องและทำให้คุณรู้สึกอิ่มนานขึ้นลดความอ่อนเพลียได้อย่างมีประสิทธิภาพครับต่อมาคือผักขมครับเป็นผักใบเขียวที่อุดมด้วยธาตุเหล็กแมกนีเซียมวิตามิน A และวิตามิน C ซึ่งเป็นอีกชนิดอาหารนะครับซึ่งสามารถลดอาการอ่อนเพลียได้แบบไม่ควรพลาดเลยครับต่อมาคือปลาแซลมอนนะครับนอกจากจะเป็นแหล่งของกรดไขมันโอเมก้า 3 แล้วโปรตีนของมันยังช่วยระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่และเป็นแหล่งพลังงานชั้นเลิศกลายเป็นอีกหนึ่งอาหารลดอาการอ่อนเพลียแถมอร่อยด้วยครับต่อมาคืออัลมอนด์นะครับเป็นอาหารที่ลดอาการอ่อนเพลียที่อุดมด้วยสารอาหารมากมายทั้งไขมันดีโปรตีนไฟเบอร์นอกจากนี้นะครับยังมีแมกนีเซียมธาตุเหล็กและวิตามินอ ีการรับประทานอัลมอนด์สักกำมือสามารถช่วยลดความเหนื่อยล้าได้เป็นอย่างดีครับและกรีกโยเกิร์ตครับหรือโยเกิร์ตที่มีลักษณะเป็นครีมข้นและก็แน่นนะครับเป็นอีกหนึ่งอาหารที่อุดมด้วยโปรตีนซึ่งมีโปรไบโอติกแคลเซียมและวิตามิน B ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อและช่วยให้ลำไส้แข็งแรงครับซึ่งเชื่อมโยงกับระดับพลังงานที่เพิ่มขึ้นได้ครับดาร์กช็อกโกแลตครับไม่ได้มีเพียงแค่รสชาติเท่านั้นแต่ยังมีคาเฟอีนซึ่งออกฤทธิ์เพิ่มความกระปรี้กระเปร่าของร่างกายได้เป็นอย่างดีครับต่อมาคือชาเขียวเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและคาเฟอีนช่วยเพิ่มพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับอีกทั้งการรวมกันของคาเฟอีนกับ L-theanine นะครับซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่พบได้ในชาเขียวยังช่วยให้รู้สึกตื่นตัวและก็มีสมาธิมากยิ่งขึ้นครับแต่ทั้งหมดที่ว่ามานี้นะครับก็เป็นแค่ตัวช่วยเฉพาะกิจนะครับเพราะยังไงก็ตามเราควรจะแบ่งเวลาไปพักผ่อนให้เพียงพอดีกว่านะครับ